ขาดความมั่นใจแก้ยังไงครับพี่ยศไม่ต้องแก้พี่ใช้ประสบการณ์ครับโดนปฏิเสธบ่อยๆเดี๋ยวพี่จะมีความมั่นใจขึ้นมาเองปฏิเสธปั๊บไม่หยุดปฏิเสธปั๊บไม่หยุดอ่ะแล้วสุดท้ายอ่ะปลายทางคืออะไรคือความไม่มั่นใจความไม่มั่นใจก็คือความกลัวกลัวอะไรกลัวเขาจะต่อว่ากลัวเขาจะปฏิเสธกลัวเขาจะคิดแบบโน้นแบบนั้นแบบนี้แต่ถ้าเกิดพี่โดนปฏิเสธมากพอแน่นอนครับมันจะหายกลัวจริงๆมันจะหายกลัวไปเองเลยครับเหมือนกันน่ะทำไมผมบอกให้คนใหม่ออกไปทำงานทำไมผมบอกให้คนใหม่ออกไปประชาสัมพันธ์พี่ๆน้องๆลองคิดดูสิถ้าพี่อยากขี่จักรยานแล้วผมบอกพี่ว่าเฮ้ยอย่าขี่มาเรียนก่อนมึงอ่านคู่มือเล่มนี้เสร็จมึงขี่จักรยานเป็นมันมีเรื่องแบบนั้นจริงเหรอครับพี่น้องอะไรนะอ๋ออยากว่ายน้ำเหรออย่าไปว่ายน้ำนะห้ามลงน้ำเด็ดขาดเดี๋ยวมึงจมน้ำตายมานี่มานั่งเรียนกับกูก่อนอ่านคู่มือว่ายน้ำตรงนี้เสร็จมึงว่ายน้ำเป็นเลยมันจริงเหรอครับพออ่านคู่มือเสร็จขี่จักรยานเป็นเหรอครับอ่านคู่มือเสร็จปั๊บขึ้นคล่อมจักรยานก็ล้มถ้าล้มแล้วเลิกก็เลยจบฮะแต่ถ้าเกิดล้มแล้วลุกขึ้นมาเอาใหม่ต่อให้ไม่อ่านคู่มือก็ขี่เป็นพี่ลงไปว่ายน้ำเนี่ยลองอยู่ที่ตื้นๆก่อนต่อให้พี่ไม่อ่านคู่มือเลยแม้แต่ตัวอักษรเดียวกินน้ำไปกินน้ำปั๊บเอาใหม่กินน้ำปั๊บเอาใหม่ร่างกายค่อยๆปรับตัวเองสุดท้ายครับพี่ก็จะว่ายน้ำเป็นจริงไหมล่ะเพราะฉะนั้นประสบการณ์การโดนปฏิเสธประสบการณ์การล้มของจักรยานประสบการณ์การกินน้ำในสระว่ายน้ำมันจะทำให้ตัวพี่เองมีความมั่นใจในการทำสิ่งนั้นมากขึ้นครับไม่ใช่ตำรา